โอ้โห ยังสวย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะวันนี้ผมม่อนดีวีนะวันนี้ก็จะมาทำการรีวิวปืนนะจะเป็นปืนอะไรเราไปดูกันเลยนะฮะอ่านี่นะจะเป็นปืนซีรีส์บาสเกตบอลนั่นเองนะฮะจะมี เอ ยู จี แล้วก็คิสเปอร์ วี แล้วก็ โอ เอ แล้วก็ พี เก้าสิบ นะฮะแล้วก็สไน แอล หนึ่งหนึ่งห้า เอ วัน นะฮะอ่ารวมทั้งหมดก็ห้าตัวนะฮะห้าปืนนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวแรกก่อนเลยนะฮะ เอ ยู จี เอ สาม บาสเกตบอลนะฮะขึ้นชื่อว่าบาสเกตบอลก็แน่นอนอยู่นะฮะก็น่าจะเป็น ซีรีส์ของอุปกรณ์กีฬาคือเจ้าบาสเกตบอลนั่นเองนะฮะอ่าอธิบายตามคร่าวๆประมาณนี้นะฮะนี่ ถ้าสังเกตดีจะเห็นว่าจะมีโลโก้หรือว่ารูปบาสเกตบอลอยู่บริเวณกลางตัวปืน เอ ยู จี นะฮะ ซีรีส์นี้จะเน้นไปทางสีส้มนะฮะนั่นคือสีประจำของลูกบาสเกตบอลนั่นเองนะฮะอ่าประมาณนี้เลยนะฮะลักษณะจะเหมือนอัคธรรมดานะฮะ ต่อมาคิสเปอร์วีบาสเกตบอลนะฮะโอ้คิสเปอร์วีก็มานะสำหรับซีรีส์นี้ซึ่งเห็นได้ชัดเลยว่า จะมีลูกบาสเกตบอลอยู่บริเวณตรงกลางตัวปืนคิสเปอร์วีนะฮะถ้าสังเกตในคลิปวิดีโอนะฮะ เห็นชัดเจนมากเลยนะฮะ อ่านี่นะฮะ อ่าสเปคก็ตามนี้ต่อมา โอ เอ เก้าสาม บาสเกตบอลนะฮะนี่ ซึ่งซีรีส์นี้นำ โอ เอ มาด้วยนะฮะ นี่ power อยู่ที่ยี่สิบสองเหมือนเดิมนะฮะกระสุนก็สี่สิบห้านัดเหมือนเดิม อ่าประมาณนี้นะฮะสเปคคร่าวๆจะมีรูปบาสเกตบอลอยู่บริเวณตัวกลางปืนอีกเช่นกันนะฮะอ่าซีรีส์นี้จะเน้นไปทางสีส้มเยอะนะฮะ อ่า ต่อมา พี เก้าสิบ บาสเกตบอลนะฮะโอ้อันนี้เห็นได้ชัดเจนนะบริเวณท้ายปืนของลูกบาสเกตบอลนะฮะเอ้ยทุยบริเวณท้ายปืนของ พี เก้าสิบ นะฮะจะมีลูกบาสเกตบอลอยู่นะฮะอ่าเห็นไหมฮะจะเป็นลูกกลมๆสีส้มๆนะฮะ โอ้ พี เก้าสิบ นี่ถือว่าออกแบบมาได้สวยมากเลยนะฮะอ่า โอ้โหกระสุนยังเจ็ดสิบห้านัดนะครับ power ยี่สิบเอ็ดอืมซึ่งซีรีส์นี้มีปืนกลเบาสามชนิดเลยนะฮะมีคิด โอ เอ แล้ว พี เก้าสิบ นะฮะอ่า แล้วก็มีปืนไรเฟิลจุดโจมชนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ต่อมาสไน แอล หนึ่งห้า เอ วัน นะฮะบาสเกตบอลอ่าซีรีส์นี้นำสไน แอล หนึ่งห้า เอ วัน มาย้อมสีหรือนำมาลงซีรีส์นี้นะฮะ ซีรีส์นี้ไม่มี เชเทค เอ็ม สองร้อย นะฮะโอ้โห แต่นำสไน แอล หนึ่งห้า เอ วัน มาแทนนะฮะ power อยู่ที่แปดสิบห้านะฮะ accuracy เจ็ดสิบกระสุนสิบนัดนะฮะ อือหือ อ่านี่นะฮะ ประมาณนี้มีห้าปืนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูลักษณะท่าทางในเกมเลยนะว่าจะเป็นยังไงนะฮะในแต่ละปืนนี่ให้ดูหน้าล็อบบี้กันฮะลักษณะการถือท่าทางปืนนะฮะก็สวยงามนะฮะโอ้โหเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะไปเลย โอ้โหมาแล้วนะกระบอกแรกของเราโอ้โหสวยงามเลยขนาดนี้นะฮะเนี่ยฮะ เอ ยู จี เอ สาม บาสเกตบอลนั่นเองนะฮะโอ้โหลักษณะจะเหมือนอัพธรรมดาฮะเดี๋ยวเรามาดูลวดลายนะโอ้โหนี่นะฮะจะเห็นว่าจะมีลูกบาสบริเวณกลางตัวปืนนะฮะ โอ้โหสีส้มฮะผสมกับสีขาวตัดกันนะฮะโอ้ถือว่าสวยงามมากเลยฮะงดงามฮะเนี่ยเห็นไหมฮะอุ้ยมาทำไมฮะนี่นะโอ้โหเดี๋ยวพามาดูอีกรอบฮะนี่ฮะ โอ้โหสวยงามจริงนะฮะนี่ ประมาณนี้ อุ้ยจะเห็นเหมือนมีคนด้วยนะฮะเนี่ย คนเล่นบาสฮะ เป็นเงาดำๆอยู่บริเวณตรงลำกล้องปืนนะฮะ โอ้ไม่มีเอฟเฟกต์นะฮะสำหรับลำกล้องซีรีส์นี้ก็ไม่มีการย้อมนะ แต่พี่จะไม่ซูมให้ดูนะเนื่องจากมีการเกิดผิดพลาดเล็กน้อยนะ ซูมไปจะเป็นลำกล้องของปืนฟาร์มาสนั่นเองนะฮะ แต่ปืนซีรีส์นี้ไม่มีการ ย้อมสีตอน quick scope ซูมไปนะฮะ อ่า เอฟเฟกต์ตอนยิงก็ไม่มีนะฮะ อืมเหมือน AUG ธรรมดาเลยนะฮะ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย เจ้า เอ ยู จี เอ ส สาม Basketball นั่นเองนะฮะ อ๋อโหย ถือว่าสวยงามนะฮะ เหมือน AUG ธรรมดาแต่จะตัดกับสีส้มแล้วก็สีขาวนะฮะ และ บริเวณกลางตัวปืนจะมีโลโก้ของบาสเกตบอลนั่นคือสัญลักษณ์ของโลโก้เอ้ยทุยสัญลักษณ์ของซีรีส์นั่นเองเอ้ยทุยซีรีส์นี้นั่นเองนะฮะซีรีส์บาสเกตบอลโอ้โหพูดผิดบ่อยก็ขออภัยด้วยนะฮะ นี่ฮะ อืม ถือว่าสีสันยังถือว่าสวยงามอยู่นะฮะ ไม่ลายหูลายตานะฮะ อ่า นี่นะฮะสำหรับกระบอกแรกของเรา เอ ยู จี เอ สาม บาสเกตบอลนั่นเองนะฮะ อะไรมันจะเฟี้ยวขนาดนี้นะ <laughs> นี่ฮะ สวยงามเลยทีเดียวอ๋อสำหรับ เจ้า เอ ยู จี เอ สาม บาสเกตบอลก็ยังไม่มีจำหน่ายในเซิร์ฟไทยนะ น่าจะมีจะมีจำหน่ายในเซิร์ฟนอกนะฮะ แต่ก็ไม่ทราบว่าเซิร์ฟอะไรนะฮะข้อมูลพี่ก็ยังไม่รู้ข้อมูลนะฮะ อืม สำหรับเซิร์ฟไทยก็ซีรีส์นี้ข้อมูลยังไม่มานะฮะ ต้องรอดูไปอีกเรื่อยๆเลยนะฮะนี่ โอ้โห สวยงามจริงฮะกระบอกแรกของเรา โอ้มาฮะ ต่อมามาถึงกระบอกที่สองของเรานะฮะนั่นคือเจ้าปืนกลเบาคิสซุปเปอร์วีนั่นเองนะฮะ โอ้โหปัดโธ่สวยงามนะขนาดนี้เห็นไหมฮะ งดงามนะฮะ ลายนี้ลายนี้ถือว่าสวยมากนะฮะเนี่ยเราพามาดูฮะ โอ้โห นี่ฮะ ลูกบาสลูกเบลเลอร์ ลูกเบอร์เอไปนะ <laughs> อยู่ในกลางตัวปืนนะฮะ โอ้โห เฮ้ยคิสซุปเปอร์วีมันสวยมากเลยนะฮะ พี่ว่าเนี่ย โอ้โห นี่ฮะ โอ้ลูกบาสลูกบักใหญ่ <laughs> ลูกใหญ่นั่นเอง <laughs> โอ้โห นี่ฮะ โหมดแยกคู่ก็ โอ้ สวยฮะ แยกคู่ยิ่งสวยไปใหญ่เลยฮะ โอ้โห บริเวณด้านบนนี้จะเหมือนประมาณสีออกเทาๆนะ บริเวณด้านบนคิดเนี่ย ส่วนด้านล่างนี้จะเป็นเหมือนโลโก้ ลูกบาสหมดเลยนะฮะ แล้วก็อะไรจะมีตรงอะไรเหมือนเงาเงาคนเล่นตรงลำกล้องปืนนะฮะเนี่ยให้สังเกตดูนะฮะ เนี่ยจะเป็นเงาสีดำๆนะฮะ นี่โอ้โห สวยงามเหลือเกินนะสำหรับคิสเปอร์วีนะฮะ นี่ไม่มีเอฟเฟกต์ตอนยิงกันนะฮะลำกล้องก็มีการผิดพลาดนะ แต่ไม่มีการย้อมสีตอน quick scope นะฮะพี่ก็จะไม่ส่องให้ดูเหมือนเดิมนะฮะหรือไม่ซูมตอน quick scope ให้ดูนะฮะเวลาซูมไปมันเป็นลำกล้องของปืนฟาร์มาสนะฮะ อ่านี่นะฮะสำหรับกระบอกที่สองเราปืนกลเบาคิสซูเปอร์วีบาสเกตบอลนั่นเองนะฮะ บาสเกตบอลก็เป็นกีฬาชนิดหนึ่งนะฮะเคยเล่นกันหรือเปล่าไม่รู้นะฮะเดี๋ยวมาแยกคู่ดูกันอีกรอบนะฮะ นี่นะสำหรับคิสซูเปอร์วีบาสเกตบอลนะฮะในเกมตอนเลือกปืนก็จะประมาณนี้นะฮะ โลโก้ลูกบาสนี้ใหญ่มากนะฮะเห็นชัดเจนมากเลยสำหรับคิสซูเปอร์วีนะฮะนี่ฮะโอ้โห ไหนฮะโหมดแยกคู่มาดูกันอีกครั้งนี่ซูมคือชอบมากนะสำหรับคิสซูเปอร์วีนะโอ้โห นี่ฮะ เอฟเฟกต์ตอนยิงน่าจะมีเหมือนกันฮะถ้ายิงไปแล้วเป็นลูกบาสออกมาอย่างเงี้ยจะสวยมากเลยนะฮะนี่แค่คำแนะนำนะฮะ โอ้ยนี่ฮะกระบอกที่สองเราคิสซูเปอร์วีสวยงามนะฮะ อ่าฮะกระบอกต่อมาก็คือปืนเบาอีกหนึ่งชนิดนะฮะคือ โอ เอ เก้าสาม บาสเกตบอลนะนี่มาดูนะฮะนี่ลวดลายโอ้โหลูกบาสนี่เห็นใหญ่ชัดเจนเท่าคิดซุปเปอร์วีนะฮะ ตัวอักษรจะเขียนว่า power forward อะไรสักอย่างนี่นะฮะอ่า โอ้โห power แปลว่าอะไรแรงว่า ประมาณนี้นะฮะพี่ก็ไม่ทราบนะฮะใครทราบก็ไปอ่านเองนะฮะนี่ฮะโอ้โหสวยงามนะฮะ บริเวณกลางตัวปืนนี้จะเป็นสีของโลโก้บาสเกตบอลหมดเลยนะฮะ โอ้โหดูเหมือนจะเป็นเหมือนผสมกับ โอ เอ ธรรมดาอยู่นะฮะบริเวณช่วงมันจะมีสีดำๆด้วยนะสำหรับ โอ เอ น่ะโอ้โหสวยงามนะเนี่ย โอ เอ นะฮะ ไม่มีเอฟเฟกต์ตอนยิงเหมือนกันนะฮะสำหรับซีรีส์นี้ก็ทำปืนกลเบาออกมาสามตัวนะฮะไม่รู้จะทำไปเยอะแยะทำไมนะฮะสำหรับจู่โจมก็มีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคือ เอ ยู จี นะฮะอืม โอ้โหมีเหมือนกันหมดเลยฮะบริเวณคนเงาคนเล่นบาสเกตบอลนี่ดูเหมือนจะติดตรงลำ กล้องตัวปืนนี่เกือบทุกปืนเลยนะฮะทั้งคิดทั้งอัพก็มีมาแล้วฮะ โอ เอ ก็ยังมีนะฮะนี่ให้สังเกตดูนะฮะ โอ้โห <laughs> ลำกล้องก็เหมือนเดิมนะฮะตอน quick scope ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะแต่พี่ก็จะไม่ซูมให้ดูนะฮะ พอซูมไปมันมีการผิดพลาดเล็กน้อยอ๋อ นี่นะฮะสำหรับปืนกระบอกอีกหนึ่งชนิดนะฮะ โอ เอ เก้าสาม อืมมาทุกปืนนะคิด โอ เอ นี่ฮะ โอ เอ เก้าสาม บาสเกตบอลนั่นเองก็ยังไม่ลงจำหน่ายในไทยนะฮะ ใครชอบก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะว่าชอบปืนนี้หรือเปล่านะฮะ นี่ โอ้สวยฮะ สุดยอด เจ๋งๆฮะเจ๋ง เอากีฬามาทำเป็นลายลูกเอ้ยทุยลายปืนนะฮะสวยงามจริงๆสุดยอดไปเลยอ่าฮะต่อมาฮะปืนกระบอกอีกหนึ่งชนิดอีกเช่นกันนะฮะซึ่งมีสามตัวนะโคตรเยอะนะสำหรับซีรีส์นี้ก็คือเจ้าพีกระสุนบาสเกตบอลนะฮะโอ้โหนี่นะฮะ ปัดโทสีส้มไปหมดเลยนะฮะนี่ มาส่องกันดูนะฮะโอ้โหจะเห็นว่าตรงอักษรที่เขียนว่า center นะฮะคือศูนย์กลางนั่นเองนะฮะนี่จะมีลูกบาสเกตบอลโลโก้เห็นชัดเจนมากนะสำหรับ พี เก้าสิบ เนี่ยโอ้โห ผสมสีดำกับ พี เก้าสิบ นี่จะเป็นเหมือนลักษณะสีดำแล้วก็สีส้มเลยนะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่ตรง magazine นี่เหมือนจะเป็นสีส้มหมดเลยนะฮะไม่เหลือความเป็นแบบดั้งเดิมเลยนะฮะ <laughs> ลำกล้องมันก็เป็นสีส้มนะฮะแต่ไม่มีบริเวณเงาคนเล่นนะฮะเอ้ยมีอยู่นะฮะบริเวณแต่จะเป็นบริเวณกลางตัวปืนนะฮะของตัว พี เก้าสิบ นะฮะ ลำกล้องก็ไม่มีตอนเอ้ยทุยลำกล้องไม่มีการเปลี่ยนแปลงตอน quick scope ซูมไปนะฮะ นี่ฮะดูเหมือนจะเป็นสีดำเลย พี เก้าสิบ Black หรือเปล่าเนี่ยคล้ายๆนะฮะแต่ พี เก้าสิบ นี่เห็นได้ชัดเลยนะฮะว่ามันเปลี่ยนแปลงนะฮะมันจะเปลี่ยนไปเป็นสีดำกับสีส้มเลยนะฮะ สีเดิมนี่แทบไม่เหลือนะฮะ เหลืออยู่ก็เป็นบริเวณลำกล้องนะฮะถ้าสังเกตดีๆนะฮะ นี่โอ้โห ชอบกันหรือเปล่านะสำหรับ พี เก้าสิบ ในซีรีส์นี้นะฮะ สวยเกือบทุกปืนเลยนะสำหรับซีรีส์นี้นะฮะซีรีส์บาสเกตบอลนั่นเองโอ้โหนี่นะฮะลักษณะในเกมตอนเลือกปืน พี เก้าสิบ บาสเกตบอลนั่นเองนะฮะ สวยงามนะสำหรับกระบอกนี้ใช้ได้ฮะ อ่าฮะต่อมาฮะมาถึงกระบอกสุดท้ายของเราก็คือเจ้า sniper แอล หนึ่งหนึ่งห้า เอ วัน บาสเกตบอลนะฮะโอ้โหมี snipe ด้วยฮะสำหรับซีรีส์นี่ โอ้โหใครยิงมันโอ้โหวิ่งมาฟันเลยจะโหดไปไหนพี่ <laughs> นี่นะฮะสำหรับ snipe นี้โอ้โหตรงนี่ฮะลูกบาสจะอยู่บริเวณกลางตัวปืนฮะนี่เงาคนเล่นบาสจะอยู่บริเวณท้ายปืนและ ตรงกลางนี้จะเขียนว่า shooting อะไรสักอย่างนี่นะฮะอ่าโหนี่นะฮะลักษณะ แอล หนึ่งหนึ่งห้า เอ วัน นะฮะสำหรับเซตนี้อย่างที่บอกนะฮะไม่มี CheyTac เอ็ม สองร้อย มานะฮะแต่นำเจ้าปืนนี้มาย้อมสีลงแทนนะฮะ โอ้โห สวยงามจริงๆนะฮะสวยกับทุกกระบอกเลยนะฮะ แต่ snipe นี่มันยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะ เนี่ยเจ้า แอล หนึ่งห้า เอ วัน นะฮะ เอฟเฟกต์ตอนยิงก็ไม่มีนะฮะลำกล้องตอน quick scope ก็ยังเหมือนเดิมเลยนะฮะสำหรับ sniper นะฮะ นี่เป็นยังไงฮะ ชอบกันหรือเปล่าสำหรับ snipe แอล หนึ่งห้า เอ วัน ถ้าเป็น CheyTac นำมาย้อมสีแล้วมาลงลายนี้จะเป็นยังไงฮะผมว่ามันต้องสวยแน่นอนเลยนะ นี่โอ้โหกระสุนยังมีสิบนัดอยู่นะฮะ สำหรับ snipe แอล หนึ่งห้า เอ วัน บาสเกตบอลฮะอ่าชอบกันหรือเปล่าโอ้โหดูรวมๆนี้ให้ไปเลยฮะเก้าเต็มสิบนะสำหรับซีรีส์นี้นะฮะรวมๆทุกปืน ถือว่าเป็นซีรีส์ที่โดดเด่นนะออกแบบมาได้สวยงามนะฮะอ่าจะเข้าไทยตอนไหนก็รอติดตามเอานะฮะในเร็วๆนี้ อ่าเป็นไงบ้างครับกับการรีวิวซีรีส์บาสเกตบอลนะฮะเพื่อนชอบใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะสำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดแชร์ด้วย